เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะคะ ช่างก่ออิฐนะคะทำกันอยู่สองคนสามคนนะคะ ทุกคนเป็น
เขากับคุณแล้วนี่เนาะ
ช่างลีลาอยู่ค่ะ ทำทรงเคาะนู่นเคาะนี่เคาะนั่นจักหน่อย
บ่ค่อยจะอยู่บ่อิดเนาะ ดูครับการเสียบเหล็ก
อิฐแดงเล็กตัวนี้นะคะ จะเอามาไว้ก่อเสาขึ้นอีกนะคะ ทุกคนเสามันต้นเล็กมาก เนื่องจากเสาต้นเก่านะคะ เทคานไว้หลายปีแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ก็เลยจะต้องก่ออิฐเล็กขึ้นไปค่ะ สั่งอิฐบล็อกแดงมานะคะ ทุกคนก้อนเล็กนะคะ มาห้าร้อยก้อนไม่รู้ว่าจะพอไหมแต่ถ้าไม่พอก็ค่อยไปสั่งใหม่ค่ะ ค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ตามงบประมาณที่เรามีนะคะ ทุกคนค่าแรงจะไม่ได้เสียนะคะ ทุกคนเป็นปู่กับแฟนทำกันสองคนนะคะเลยจะประหยัดงบตรงนี้ไป ไม่รู้ว่าถ้าทำเสร็จแล้วจะหมดงบไปเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็หมดไปประมาณ เกือบหมื่นได้แล้วนะคะ ทุกคนเฉพาะ อิฐนะคะ แล้วก็ปูนแล้วก็ทรายแล้วก็หินแล้วก็จะมีอ่าเป็นพวกเหล็กนิดนึงนะคะ ทุกคนที่เอามาไว้ทำประตูประตูรั้วนะคะ เราสั่งเหล็กมาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำขึ้นโครงเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเหลือแค่เหล็กดัดที่เราจะเอามาไว้ทำเป็นประตูนะคะ แต่ว่ายังไม่มั่นใจว่าจะใช้เหล็กดัดหรือว่าจะใช้สันไทยนะคะ ทุกคนเพราะเรากำลังคิดอยู่ ก็จะยังเหลือเหล็กอีกนะคะ ที่ยังไม่ได้สั่งมาเพิ่มนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปูนนะคะ มาไว้ฉาบแล้วก็สีนะคะ ทุกคนก็ทำเรื่อยๆตามงบนะคะ มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นไปก่อนสำหรับใครนะคะที่อยากรู้นะคะ ว่าทำงบประมาณหมดไปเท่าไหร่นะคะ แล้วออกมาจะสวยไหมก็ฝากกดติดตามไว้เป็นตอนต่อไปนะคะ ทุกคนแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนนะคะ ทุกคนค่ะแต่ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะก็ฝากพี่ๆเอ็นดูช่องน้องใหม่ของเราด้วยนะคะ ทุกคนก็จะทำคลิปเกี่ยวกับพวกเกษตรกรแล้วก็ก่อสร้างแบบนี้ลงเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเรามีอาชีพนี้เนาะ
มันมาเด้อจะค่อยเหยียบมันเด้อมันมาอยู่ซั่น
ใสการยางเจ้าเก่าทิศตะวันออกศูนย์เจ้าพ่อศรีนครเตาเท้าเผือกเปิดหัวกลางทุ่งแม่น้ำแม่ลาวมียางเก่าใหม่ไว้บริการทุกเบอร์ทุกขนาดยางรถยนต์รถเก๋งรถกระบะรถไถสิบล้อรถตักยางโปเต็กแม็กซี่ยางสแตนเลสทุกแบบทุกรุ่นราคาถูกมีครบจบที่เดียว